ก็ได้เฮกันอีกครั้งนะครับสำหรับกลุ่มประกันสังคมมาตรา33นะครับตกงานแต่สมทบไม่ถึง6เดือนจะได้รับเงินเยียวยานะครับ 15,000 บาทซึ่งเมื่อวานนี้นะครับวันที่ 21 กรกฎาคม ปีพ.ศ. 2563 ที่ประชุมรัฐมนตรีครม.เห็นชอบโครงการชดเชยรายได้แก่ลูกจ้างที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ซึ่งยังไม่ได้รับเงินเยียวยานะครับตามที่กระทรวงแรงงานได้เสนอไว้นะครับโครงการนี้ก็จะจ่ายเงินชดเชยให้แก่ผู้ประกันตนมาตรา33 ที่ส่งเงินสมทบเข้ากองทุนไม่ถึง6เดือนในรอบ15เดือนที่ผ่านมานะครับหรือเป็นผู้ที่ตกงานประมาณเดือนเมษายนปี63ค่าใช้จ่ายเงินนะครับภายใน1เดือนเป็นเงิน 15,000 บาทโดยจะมีการจ่ายเงินเพียงครั้งเดียวนะครับเป็นเงินของเดือนมิถุนายนนะครับถึงสิงหาคมนะครับปี63ซึ่งงบประมาณใช้จ่ายในครั้งนี้นะครับตั้งไว้ที่ 896.64 ล้านบาทนะครับโดยนำมาจากพรก.กู้เงิน1ล้านล้านบาทนะครับที่ทำการกู้เงินมาช่วยเหลือนะครับผู้ประสบภัยโควิดในครั้งนี้นะครับผมก็ถ้าหากใครสนใจที่จะอ่านข้อมูลเพิ่มเติมผมก็ทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วนะครับสามารถคลิกเข้าไปอ่านข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ